นี่ค่ะทุกคนปิวเฮ็ดมาม่าเกาหลี ตอนนี้ไปเฮ็ดมาม่าเกาหลีค่ะ เดี๋ยวว่าหันลืมใส่ชีสไปเบิ่งก่อน นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวปิวเอาชีสมาโรย โรยด้วยชีสค่ะ คนให้เข้ากัน ปิวใส่เอาใส่จานมาเนี่ย ตักใส่จานค่ะทุกคน คืออืดไว้เถอะละ นี่มีกุ้ง มีกุ้งน้ำค่ะทุกคน กุ้งสองตัว อันนี้เป็นถั่วแขกค่ะ นี่ปิวเก็บมาจากสวนสดๆค่ะ ทุกคนมาต้มใส่มาการีน นี่ด้วยข้างบนด้วยสาหร่าย เดี๋ยว ตัก ตักใส่สาหร่ายกัน นี่สาหร่ายค่ะ โรยหน้า นี่เฮ็ดให้มันน่ากินวะเนี่ย โรยด้วยสาหร่าย นี่โรยด้วยงา งาขาวนิดนึงข้างบนค่ะ ชืบ สีสันว่าเป็นได้กินมัน อันบ่แจ้ง นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มามากินพร้อมกันกับพี่ค่ะทุกคน นี่มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลี ใส่กุ้ง กุ้งสองตัว ใช้ชีสพร้อม แม่มอันเนี่ย จะว่าเย็นแล้ว <laughs> ข้าตั้งกล้องถ่ายรูป อื้อ น้ำลายแตกอันเนี่ย เย็น เย็นหมด ซิมจะค้ำเด้อมาเนี่ย นี่ค่ะทุกคน อืม เอาเครื่องดื่มกัน เป๊ปซี่ค่ะ เออเป็นมีอันนี้พร้อม อันนี้เป็น เป็นหยังก็แตงกวาค่ะ แตงกวาสลัด อืม ใส่น้ำซอสแตงกวา ประมาณนี้ เดี๋ยว ปิวขออนุญาตมัดผมก่อน กินกินบ่สะดวก อืมแซ่บอยู่จ้าเดี๋ยวปิวให้เบิ่งห่อห่อมาม่าเกาหลีว่าเป็นแบบใดนี่จ้าห่อแบบนี้ค่ะทุกคน ปิวว่าแซ่บอยู่นะบ่เผ็ดรสอันนี้บ่เผ็ดค่ะไข่แน่อยู่ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วปิวเก็บมาจากสวนสดๆค่ะทุกคนอืมถั่วแขก มีสีเหลือง แล้วก็สีเขียวนำอืมไอ้ซิมันนี่แตงกวาตลับ จากสวนสดๆค่ะทุกคน อืมตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะสองทุ่มแล้วล่ะค่ะทุกคน ปิวมานอนเทเลอร์อีกแล้วเนี่ย <laughs> ปิวมานอนเทเอ้ยเทเลอร์รถบ้านผู้เดียวแล้วค่ะทุกคนมื้อนี้อืมนี่เป็นกุ้งค่ะทุกคนนี่หรือกุ้งค่ะเดี๋ยวซิมจะค้ำหนูปะเนี่ยอืมจะแซ่บบ่ค่ะทุกคนอืมอืมตัวใหญ่ๆหวานดีค่ะ อืมให้เบิ่งตะเว็นกำลังจะตกดินค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะให้เบิ่งทุกคนค่ะนี่อยู่หลังบ้านปิวเด้อค่ะทุกคน อยู่หลังบ้านนี่ปิวมาแคมปิ้งใส่ตะเว็นกำลังตกดินค่ะทุกคน นี่จ้ารอบๆรอบๆนี่ อันนี้เป็น greenhouse ปิวมาเก็บผักดีๆนี่ <laughs> เทเลอร์ปิวนอนอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่เทเลอร์ปิวนอนอยู่นี่ค่ะรถบ้านเดี๋ยวให้ชมรอบๆนี่ค่ะอ่า เป็นเวลาสามทุ่มแล้วค่ะตอนนี้สามทุ่มอุณหภูมิประมาณสิบหกองศาค่ะทุกคนสิบหกองศา นี่มาแคมปิ้ง <laughs> นอนแคมปิ้งรถบ้านอยู่เฮียนเจ้าของ นี่ค่ะ ดอกทานตะวันปิวค่ะ เดี๋ยวปิวเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูเข้ามาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะปิวนอนอยู่นี่ค่ะทุกคนมาเนี่ย ที่นอนปิวนี้